สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องอาจารย์หนานต่อย สื่อสร้างสรรค์เพื่อเรียนรู้และแบ่งปันครับ มาพบกันในวันนี้ในหัวข้อ เลี้ยงวัวยังไงในสถานการณ์ที่ มีแต่พ่อค้า ซื้อวัวกันเองครับ ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เลี้ยงวัวนะครับในสถานการณ์ที่เมื่อเช้านี้นะครับ ผมได้ไปดูตลาดนัดโคกระบือที่ บ้าน พงพยอมนะครับ ก็เป็นตลาดนัดวัวที่ จัดขึ้น ทุกวันเสาร์นะครับ ไปดูบรรยากาศแล้วก็อย่างที่ เกิดใน เบื้องต้นนะครับว่ามีแต่พ่อค้าแม่ค้าซื้อวัวกันเองนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ เราจะเลี้ยงวัวยังไงนะครับ ผม มองว่า ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้นะครับ การเลี้ยงวัวแบบซื้อมาขายไปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยง ที่จะขาดทุนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดไม่เข้ามาในจังหวัดน่านเลยนะครับ เท่าที่ไปดูในวันนี้ไม่เข้ามาทำให้การซื้อขายเนี่ย ซื้อขายจำกัดเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า ในจังหวัดน่าน บ้านเราเท่านั้นเองนะครับ ทำให้ราคาวัวที่ กาดวัว แทบทุกนัดของจังหวัดน่านเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงเพราะอะไร เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เขาซื้อวัวมาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ซื้อวัวมาในราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาก่อนหน้าที่จะเกิด ห่วงวิกฤตของโควิด -19 เนี่ยนะครับ ก็พ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดเข้ามาซื้อวัวที่จังหวัดน่านเยอะนะครับทำให้วัวมีราคาสูงขึ้น วัว ราคาดีดขึ้นนะครับ ช่วงเวลานั้นพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ตะเวนรวบรวมสต็อกวัวไว้จำนวนเยอะพอสมควรนะครับ พอเกิด วิกฤตโควิดมาปุ๊บไม่สามารถขายได้เพราะอะไร เพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าจากต่างจังหวัดไม่มาก็ซื้อขายกันเองภายในจังหวัด จะขายให้ใครขายให้เกษตรกรก็ขายไม่ได้ ขายให้พ่อค้ากันเองก็มองหน้า ไปมองหน้ามาก็พักพวกกันเองนะครับ ก็ขายไม่ได้ราคา ครั้นจะลดราคาลงนะครับ จะยอมขาดทุนก็พ่อค้าในจังหวัดน่านส่วนมากก็เป็นพ่อค้ารายย่อยนะครับ มีวัวมาซื้อขายกัน 4 ตัว 5 ตัวบ้างนะครับ ใช้รถปิกอัพนะครับ บรรทุกมานะครับ ไม่ได้ เป็นพ่อค้ารายใหญ่อย่างที่ต่างจังหวัดเขา มีกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ สถานการณ์แบบนี้เกษตรกร ผู้เลี้ยงวัวเราเองก็ จะต้องเจอกับปัญหานะครับว่า วัวก็จะขายให้พ่อค้าพ่อค้าก็ไม่มาซื้อนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเขาเองก็มีวัวที่ยังคาอยู่ในคอกนะครับที่ไม่สามารถระบายออกได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับผมจึงมองว่าเกษตรกร อย่างเราเองนะครับจะเลี้ยงวัวก็ต้องมอง วิกฤตตรงนี้ให้ขาด นะครับ ถ้าหากว่าเราจะซื้อแบบซื้อมาขายไปหวังกำไรสั้นๆโอกาสเสี่ยงที่จะขาดทุนมีสูงครับ แต่เกษตรกรเราเองก็ ทำยังไงได้อะครับก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับอาชีพการเลี้ยงวัว ก็ต้องปรับกลยุทธ์ในการเลี้ยงวัวนะครับ กลยุทธ์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ ลองปรับเป็นการเลี้ยงระยะยาว นะครับ ยืดระยะเวลาของการเลี้ยงออกไปนะครับจากเดิมทีเลี้ยง3เดือน4เดือน6เดือนอาจจะเป็น6เดือน8เดือนหรือเป็นปีนะครับโดยนำวัวรอยเล็กนะครับ นำมาเลี้ยงเพื่อสร้างโครงสร้างนะครับวัวรอยเล็กในที่นี้ก็ผมมองว่าเป็นวัวตัวผู้นะครับที่จะมีโอกาสให้ผลกำไรได้ดีกว่าวัวตัวเมียนะครับแล้วเพราะว่าวัวตัวผู้อย่างที่ บอกไว้นะครับว่าวัวตัวผู้เนี่ยมันให้อัตราแลกเนื้อสูงกว่าวัวตัวเมียเพราะนั้นเลี้ยงวัวตัวผู้ดีกว่านะครับในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็พยายามไปหาวัวตัว หย่านมนะครับราคาเนี่ยต้องไม่เกิน 20,000 บาท นะครับราคาไม่เกิน 20,000 บาทซึ่ง เมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยราคา รอย 18,000 ถึง 20,000 เนี่ยจะอยู่ที่ ราคาประมาณ 13,000 ถึง 15,000 ไม่เกิน 16,000 นะครับปีที่แล้วแต่ปีนี้ราคานั้นไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องยอมที่จะต้องปรับเปลี่ยนนะครับซื้อวัวในรอยเดิมนะครับแต่ราคาสูงขึ้นคือ 17,000 บาทขึ้นนะครับไม่เกิน 20,000 เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องปรับตัวกันนะครับเลี้ยงวัวรอยเล็กๆไปก่อนครับ วัวรอยเล็กก็รอยประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับอย่างเช่นวัวตัวนี้นะครับผมนำเข้ามาในราคา 17,500 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับตอนนำเข้ามาครั้งแรกก็ประมาณ 16,700 บาทนะครับตอนนั้น 19,000 บาทนะครับทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับ เหมาะที่จะเลี้ยงในห้องวิกฤตแบบนี้นะครับเลี้ยงให้มันสร้างโครงสร้างไปก่อนนะครับ พอสัก เลี้ยงต่อไปอีกประมาณสัก6เดือนหรือ8เดือนหรือ1ปีนะครับก็จะได้วัวที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับพอถึงตอนนั้นสถานการณ์ วิกฤตต่างๆนะครับน่าจะดีขึ้นนะครับในระยะ ยาวนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องมาดูเรื่องอาหารของวัวพวกนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าเราดูแลไม่ดีหรือใช้อาหารที่ เป็นอาหารข้นนะครับ มีโปรตีนสูงวัวก็จะมีความสมบูรณ์นะครับ มีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายเหล่านั้นก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงในการที่จะ ได้ผลกำไรน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรเราเองก็ต้องค้นหาความรู้นะครับ โดยการใช้อาหารวัตถุดิบในท้องถิ่นนะครับนำมาประยุกต์ใช้นะครับ ก็จะสามารถ แก้ไขปัญหาดังกล่าวได้นะครับ ซึ่งคลิปต่อไปนะครับ ผมจะได้นำเสนออาหารที่ คิดค้นขึ้นนะครับ จากวัตถุดิบในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ในคอก แล้วก็ใช้แล้วได้ผลมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังไว้ติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พบกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ